นายกรัฐมนตรีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาล พร้อมเปิดตึกภักดีบดินทร์ให้รองนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าร่วมรดน้ำขอพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานทำบุญสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล โดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายท่านเข้าร่วมงาน นายกรัฐมนตรีได้สักการะพระพรหมบนตึกไทยคู่ฟ้า จากนั้นร่วมพิธีสงฆ์ส่งน้ำพระพุทธรูปและพิธีรดน้ำขอพร ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวชื่นชมทุกคนที่ช่วยกันจัดงานนี้เพื่อให้รู้ว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย วันผู้สูงอายุ วันครอบครัว ถือเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามของคนไทย และนายกรัฐมนตรีถือโอกาสนี้อวยพรให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีแรงใจ มีกำลังใจในการทำงานให้ประเทศชาติบ้านเมือง ที่ยังต้องการความช่วยเหลือผลักดัน ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดี จากนั้นนายกรัฐมนตรีเปิดห้องรับรอง ต้อนรับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ ส่วนราชการ ตลอดจนสื่อมวลชน ที่มาร่วมรดน้ำดำหัว เนื่องในประเพณีเทศกาลสงกรานต์อีกด้วย